สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับ พอดีผมไปตั้งเรียกว่าโพลอยู่ในกลุ่มดิจิตอลต่อแตะนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มว่าด้วยเรื่องของการทำการตลาดดิจิตอลนี่แหละ แล้วเราก็ตั้งคำถามบอกว่า อะไรคือปัญหาสำคัญที่มักจะเกิดขึ้นนะครับในธุรกิจแล้วก็หรือในองค์กรที่เป็นลูกค้าของเราถ้าเกิดไปเอเจนซี่ใช่ไหมฮะ ซึ่งก็มีตัวเลือกนะครับมามาเนี่ยนะฮะอ่ามี content อ่ามี budget นะครับมีเรื่องของเครื่องมือต่างๆอะไรว่าไปนะครับแล้วก็มีเรื่องของ strategy ด้วยใช่ไหมฮะ ซึ่งคำตอบที่คนส่วนใหญ่จะตอบก็คือเรื่องของ strategy นี่แหละครับว่าปัญหามาเริ่มต้นเลยก็คือเรื่องของตัวกลยุทธ์นั่นแหละนะฮะของตัวการตลาดว่าเราจะไปทางไหน เราจะทำเนี่ยทำไปเพื่ออะไรนะครับจะแก้ปัญหาอะไรใช่ไหมฮะ ซึ่งผมเชื่อได้เลยครับว่าเราไปถามนักการตลาดกันจริงๆเนี่ยนะครับเขาจะบอกว่าสิ่งสำคัญมากเลยของการทำการตลาดทุกอย่างเนี่ยมันคือเรื่องของกลยุทธ์นั่นแหละถ้ากลยุทธ์มันใช่นะครับที่เหลือมันก็จะใช่ถูกไหมฮะ แต่ที่น่าตกใจก็คือว่าพอเอาเข้าจริงๆปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยไปโฟกัสกับเรื่องของ tools นะฮะเครื่องมือนะครับเรียนเครื่องมือต่างๆไปหรือบางทีก็เรียนเรื่องของพวกอะไรต่างๆที่เป็น execution นะครับการทำโปรโมชั่นต่างๆนั่นเอง ซึ่งมันก็เลยเป็นคำถามที่น่าสนใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ แม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยผมเองผมได้รับได้รับอ่าเรียกว่าเป็นเหมือนเอ่อคำ เรียกว่าคำขอแล้วกันนะครับเวลาผมไปบรรยายต่างๆเนี่ยเขาจะมีคำขอเยอะมากบอกว่าอยากจะฝึก ให้พนักงานเนี่ยลงโฆษณาเป็นนะครับให้พนักงานใช้เครื่องมือการตลาดเป็นทำเป็นนะครับเนี่ยคือสิ่งที่เราเรียกว่าทำเป็นตลอดเวลานะครับซึ่งทำเป็นคืออะไรก็คือแบบว่าเอาเริ่มต้นเลยครับเปิดเพจยังไงนะครับแล้วลงโฆษณายังไงต้องกดอะไรว่าไปนะครับ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างจะวิจารณ์ไปอย่างตรงๆไปตรงมาว่าการทำแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะ work ได้ก็เมื่อคนที่ทำงานตรงนั้นเนี่ยเขามีกลยุทธ์ที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับและเขาเอาแค่เอาเครื่องมือไปใช้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีกลยุทธ์เลยเนี่ยนะครับเราแค่บอกเขาว่าใช้งานยังไงเนี่ยนะฮะเขาก็นึกไม่ออกว่าจะเอายังไงต่อนะครับหรือทำยังไงต่อนั่นเองซึ่งมันอันตรายมากทีเดียวนะฮะแล้วมันก็จะแบบทำให้ผิดพลาดได้ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเจอเรื่องที่เห็นบ่อยๆครับคือเราก็ไปโฟกัสกับเรื่องของเครื่องมือไปโฟกัสกับเรื่องของการทำโปรโมชั่นไปจนทำให้ผมกลับมาถามกันบ่อยๆนะครับว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับซึ่งเราก็คงต้องพูดกันขำๆนะฮะแต่เป็นเหมือนตลกร้ายนะครับว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยอย่างแรกเลยคืออาจจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยไม่มีกลยุทธ์นะฮะก็คือตัวเองเนี่ยไม่ได้มีความเข้าใจเรื่องกลยุทธ์เพียงพอแล้วก็ไม่รู้ว่ากลยุทธ์เนี่ยสำคัญอย่างไรนะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราได้รู้เครื่องมือนะครับทำเป็นแล้วเดี๋ยวค่อยไปคำเอาดาบหน้า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะก็จะเป็นลักษณะของ ปัญหาคลาสสิกเลยก็ว่าได้นะครับและนั่นทำให้หลายธุรกิจเนี่ยตอนนี้ก็ไปโฟกัสกับเรื่องของการเรียนเครื่องมือนะครับไปเรียนอย่างเช่นไปเรียน ไลน์ โอ เอ ไปเรียน Facebook Ad ทำ Google อะไรเงี้ยนะฮะเพื่อขอทำเป็นไว้ก่อนนะครับทำเป็นไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงนั่นเองนะนั่นคือนั่นคือสิ่งที่หลายๆคนมักจะคิดกันนะครับ กับอีกแบบนึงที่ผมมักจะเจอบ่อยก็คือการไม่ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องกลยุทธ์นะฮะหรือไม่ยอมรับว่ากลยุทธ์เนี่ย ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็จะไปแบบว่าเหมือนว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรอะไรที่มันไม่ work นะครับก็จะโทษเรื่องเครื่องมือก่อนนะฮะก็อย่างเช่นเวลาเราขายของก็ตามเนี่ยนะครับก็บอกว่าอุ้ยที่ยิง ad ไม่ดีเนี่ยเพราะว่าเรายิง ad ไม่เป็นเพราะว่าเราตั้งอันนั้นไม่เป็นเพราะเราตั้งนี่ไม่เป็นเพราะเราทำคอนเทนต์ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมเองผมก็สอนทั้งเรื่อง marketing strategy สอนเรื่องคอนเทนต์มาเงี้ยผมบอกว่าทุกอย่างมาเริ่มต้นที่ strategy นะทุกอย่างมาเริ่มต้นที่กลยุทธ์ของคุณถ้ากลยุทธ์ของคุณดีเนี่ยมันก็ได้นะครับถ้ากลยุทธ์ของคุณไม่ดีเนี่ยมีเครื่องมือเท่าไหร่เนี่ยมันก็อาจจะไม่ work เลยใช่ไหมล่ะฮะอืมเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ปัญหาสองข้อเนี่ยนะครับก็คือว่าการที่ไม่รู้ว่าตัวเองไม่มีกลยุทธ์เนี่ยนะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเลยกับสองคือการไม่ยอมรับว่าตัวเองไม่มีกลยุทธ์หรือกลยุทธ์ตัวเองไม่ดีเนี่ยนะครับก็เป็นปัญหาข้อที่สองซึ่ง ปัญหาข้อที่สองส่วนมากมันจะเกิดขึ้นจากอีโก้นะฮะหรือบางทีก็คือการแบบไม่ยอมรับ เรื่องอะไรบางอย่างนั่นเองนะครับ ผมไม่รู้ว่าในองค์กรของคุณมีปัญหาแบบนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็ มันเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้ไหมหรือตัวคุณเองซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับมีปัญหาแบบนี้ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าฟัง episode นี้ไปปุ๊บเนี่ยอยากให้คิดตามไปเยอะแล้วกันนะครับ strategy ที่ว่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการตลาดนะฮะแต่จริงๆมันคือทุกๆอย่างขององค์กรด้วยว่าปีนี้องค์กรของเรากลยุทธ์ของเราคืออะไรนะครับเราจะแก้ปัญหาอะไรจะแก้ปัญหาได้ยังไงนะครับ อ่านั่นก็คือนั่นคือสิ่งที่ต้องคิดแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีกลยุทธ์นะครับก็อาจจะหยุดนิดนึงกลับมาทบทวนหน่อยนะครับแล้วก็เตรียมตัวนิดนึงให้มันพร้อมนั่นเองนั่นก็คือคงเป็นเรื่องสำคัญมากๆแล้วก็อาจจะทำให้เราสามารถผ่านวิกฤตไปได้ง่ายนะครับถ้าเกิดเรามีกลยุทธ์ที่ดีนั่นเองนะฮะนี่คือสิ่งที่แลกเปลี่ยนกันใน episode นี้นะครับของ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับติดตามกันได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็มาอัปเดตกันใน episode หน้านะครับว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ